สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ เมื่อพูดถึงคำว่าทหารหลายคนก็คงจะนึกถึงความบึกบึนแข็งแกร่งของชายชาติทหารเพียงอย่างเดียว แต่ที่จริงแล้วคำว่าทหารได้หล่อหลอมผู้หญิงหลายคนครับ ให้มีความแข็งแกร่งและมีความเข้มแข็งได้นะครับ วันนี้ทางรายการจะพาท่านผู้ชมไปชมเส้นทางของการเป็นทหารพรานหญิงของพวกเขา ที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม จังหวัดปัตตานีครับ ทหารพรานหญิงในวันนี้เปรียบได้กับเหล่าดอกไม้เหล็กที่ดูจากภายนอกแล้วไม่มีสิ่งบ่งบอกคุณสมบัติของการเป็นทหาร แต่แท้จริงแล้วข้างในจิตใจของเธอเหล่านั้นเคลือบไปด้วยความแข็งแกร่ง ความอดทน และความกล้าหาญ ซึ่งพวกเขาต้องฝึกตั้งแต่การเดิน การวิ่ง การหมอบ รวมทั้งการฝึกที่เน้นความเคยชินกับสภาพแวดล้อม และยุทธวิธีใหม่ๆ เช่น การต่อสู้ด้วยอาวุธและมือเปล่า และสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคงไม่พ้นการยิงปืนครับ
ตอนนั้นทราบข่าวจากโทรทัศน์นะคะออกอากาศแล้วก็มีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่าอยากอยากเป็นส่วนหนึ่งค่ะอยากอยากมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แล้วก็เห็นรุ่นพี่ทหารพรานหญิงนะคะ ทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วก็ทุกคน ท่าทางเนี้ยเหน็ดเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะมาช่วยค่ะ ช่วงแรกนะคะช่วงแรกก็ไม่ไม่ได้เคยไม่ได้เป็นคนที่เรียนนักศึกษาวิชาทหารมาเลยไม่ได้จับปืนเลยช่วงแรกนี่ตื่นเต้นแล้วก็ยิงไม่ถูกเหมือนกันนะคะแต่ว่าเมื่อได้รับการฝึกซ้อมบ่อยๆนะคะแล้วก็เกิดความชำนาญมากขึ้นก็มั่นใจในการใช้อาวุธมากขึ้นค่ะภาคภูมิใจมากค่ะเพราะว่าเป็นเป็นทหารเนี่ยเป็นเป็นผู้ที่มีเกียรตินะคะเกียรติแล้วก็มีศักดิ์ศรีค่ะ รู้สึกภาคภูมิใจอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้มีโอกาสเปิดกรมเพิ่มเติมนะคะจากที่เป็นอยู่เนี่ยก็อยากให้มาสมัครกันเยอะๆค่ะจะได้มาอยู่ร่วมกันแล้วก็รับใช้ชาติร่วมกันค่ะ
ก่อนเข้ามานะคะดิฉันก็ได้ฟังจากเพื่อน เพื่อนเขาบอกมาเออนี่นะมีการรับสมัครทหารพรานหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเออสนใจนะเพราะว่าปกติก็สนใจอยู่แล้วปกติทหารพรานก็จะ ในพื้นที่อยู่แล้วก็คือ เขาจะเอาคนในพื้นที่มาเป็นทหารใช่ไหมคะก็หนูก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นก็รู้สึกภูมิใจมากค่ะเออนี่เป็นการได้จับปืนนะเออเรามีความตั้งใจแต่ก่อนเลยใช่ไหมว่าว่าเออเราชอบในตรงนี้ชอบเป็นทหารมาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะก็อุตส่าห์ไปเรียนรอดอย <laughs> ก็ ก็มีความฝันนะว่าอยากจะเป็นทหารอ๋อจะได้จับปืนนู่นปืนนี่เออดูมันเท่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอจริงๆแล้ว พอมัน อยู่ตรงนี้เลือดทหารเราก็มีเยอะนะคะก็ ก็ภูมิใจมากค่ะที่ได้จับปืนแล้วก็มาช่วยได้มาช่วยบ้านเกิดอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ เหมือนเดิมนะคะอยากกลับให้เหมือนเดิมอยากให้ทุกคนที่ว่ามีความคิด ที่ว่าเออ อะไรนะแอนตี้คนที่แอนตี้ทหารพรานอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้ลดความคิดตรงนั้นว่าเออเรามาช่วยแก้ปัญหาดีกว่า
การเป็นทหารพรานหญิงของพวกเขาในวันนี้สามารถบ่งบอกกับสังคมให้รู้ว่าการมีพลังกายที่แข็งแกร่งพลังใจที่เข้มแข็งสามารถปกป้องประเทศได้เช่นเดียวกับชายชาติทหารครับและยังมีบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วยนะครับพบกับรายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เกิดเป็น
แบมไปทำอะไรมา หน้าถึงดูสาวเปล่งประกายอะ
โกงอายุปะ โธ่เขาก็รู้กันทั่วว่าแบมใช้ Pond's Gold Radiance ผสมทองคำแท้กับเทคโนโลยีลดเลือนริ้วรอยประสิทธิภาพสูง ช่วยลดเลือนริ้วรอย ความหมองคล้ำ แห้งกร้าน สีผิวไม่เรียบเนียน
ดูสาวอะเปล่งประกายดูดีนะ
แน่ใจนะว่าไม่ได้สอบเทียบ ต้องลองเอง แบมเชื่อใน Pond's Gold Radiance
ใกล้ถึงคิวแล้ว
เสื้อผ้าหน้าผมพร้อมแต่ผิวหมองคล้ำเนี่ยสิ
เพิ่มไฟหน่อย ต่อไปครับ
โอ้ผิวดูสวยใสจัง
เอาไฟออกเลย
สวยครับ
ลองดูสิ
ซิตรา Pearly White Dewy โฉมใหม่ ด้วยสารสกัดจากไข่มุก มี Triple Whitening Action ให้ผิวดูกระจ่างใส เปล่งประกายอย่างเป็นธรรมชาติ พร้อมช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด
ผิวสวยพร้อมแล้วนะ
ซิตรา Pearly White Dewy โฉมใหม่